สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา จังหวัดกาญจนบุรี สมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดกาญจนบุรี สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี และผู้มีเกียรติ ที่มาพร้อมเพรียงกันอยู่ณที่นี้ ต่างมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้ เพื่อเป็นการร่วมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการ ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ เพื่อสืบสาน รักษา และต่อยอดศาสตร์ของพระราชา แห่งสมเด็จพระบรมชนกนาถ ทรงตั้งพระราชหฤทัยมั่น ในการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ให้แก่อาณาประชาราษฎร์อย่างยั่งยืน สมาคมแม่บ้านมหาดไทย และชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกาญจนบุรี จึงได้ดำเนินการจัดทำโครงการจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้มีส่วนร่วมในการแสดงความจงรักภักดีและสำนึก
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างหาที่สุดมิได้ และจะนำอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ได้รับจากโครงการนี้ไปใช้ในการดูแลรักษาพยาบาลผู้ป่วย ให้ได้รับการดูแลรักษาอย่างดีที่สุดเต็มกำลังความสามารถ ในการนี้ขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีและท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกาญจนบุรีเป็นอย่างสูงที่ได้จัดโครงการเพื่อช่วยด้านสังคมสงเคราะห์แก่ประชาชนที่ยากไร้ ในการเข้าถึงบริการทางการแพทย์และสนับสนุนการทำงานด้านการรักษาพยาบาลให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ในครั้งนี้ด้วยขอบพระคุณครับ
บูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดกาญจนบุรี สังกัดกระทรวงมหาดไทย นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา จังหวัดกาญจนบุรี สมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดกาญจนบุรี สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี และผู้มีเกียรติทุกท่าน เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมาคมแม่บ้านมหาดไทย และชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมสมาชิกแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกาญจนบุรี และประสบนิกรทั่วประเทศ รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างหาที่สุดมิได้ จึงได้ร่วมกันจัดทำโครงการจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยดำเนินการมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ แก่โรงพยาบาลต่างๆ ที่ขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสาม รายการ ครอบคลุมพื้นที่ เจ็ดสิบหก จังหวัด ให้สารละลายทางหลอดเลือดดำ เครื่องวัดความดันโลหิตแบบสอดแขน พร้อมระบบเชื่อมต่อฐานข้อมูล ที่เพื่อเพิ่มศักยภาพโรงพยาบาลในการให้การรักษาผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง เพื่อสืบสานพระราชกรณียกิจด้านการสาธารณสุข สาม เพื่อเป็นการช่วยเหลือด้านสังคมสงเคราะห์